ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเสนอเกี่ยวกับเรื่อง การถอดลูกปืนนะฮะ ก็คือ Bearing นะฮะ คือจะมีวิธีการง่ายๆนะฮะ ก็ไม่ง่ายไม่ยากครับ อุปกรณ์ที่จะต้องใช้นะฮะ ก็จะจะมีน็อตนะฮะ ก็คือหาน็อต ขนาดแต่ผมไม่แน่ใจนะว่าเป็น เอ็ม สอง หรือ เอ็ม สาม ฮะ ก็คือขอให้มันใส่ร่องร่องรูลูกปืนได้พอดีฮะ ก็คือหลวมๆหน่อยไม่เป็นไรนะฮะ ประมาณนี้ น็อตที่พี่ที่ที่ผมใช้ก็คือจะมีสองตัวนะฮะ ขนาดความยาวก็พอประมาณนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูฮะ ก็ตัวนี้จะเป็นกุญแจสำคัญนะฮะ อันนี้ก็คือจะเป็นกิ๊บนะฮะ หรือว่าจะเป็นตัวหนีบฮะ คือเราก็ลวดออกมาดัดให้ได้ลักษณะนี้นะฮะ วิธีการของผมผมก็คือจะสาธิตให้ดูก่อนนะ ก็คือจะเป็นลูกปืนธรรมดานะฮะ วิธีการถอดลูกปืนนะฮะ สมมติเราใส่เข้าไปนะฮะ ก็คือเราจับบีบหัวอย่างนี้ก็ได้ฮะ นี่ในลักษณะนี้ เพื่อที่ว่าเราจะสอดเข้าไปในในรูลูกปืนนะฮะ เมื่อถ้ามันสอดได้ฮะ มันก็จะออกลักษณะท่านี้นะฮะ นี่ แล้วเราจะใช้ตัวน็อตฮะ ตัวหัวน็อตเนี่ยเป็นตัวตอก หัวน็อตเนี่ยคือจะเป็นตัวตอกนะฮะ ตอกเพื่อคือ ดันลูกปืนออกนะฮะ เดี๋ยวมาดูวิธีการกันนะฮะ นี่ยกตัวอย่างก็คือจะเป็นมอเตอร์ brushless นะฮะ ชื่อยี่ห้อจะเป็นของพวก T-MOTER ฮะ ไซส์เบอร์สองสองศูนย์ห้า สองสอง ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด อะไรได้หมดนะฮะ ก็วิธีการของผมผมก็จะออกลักษณะนี้นะฮะ ผมก็คือจะแย่เข้าไปในรูมอเตอร์นะฮะ จับบีบหัวในลักษณะนี้ฮะ อันนี้คือเป็นกิ๊บนะฮะ กิ๊บก็คือจะแข็งหน่อยฮะ ก็จะเป็นตัวหนีบนั่นแหละฮะ ผมก็จะมาดัดให้มันได้ท่านี้นะฮะ ลักษณะนี้ วิธีการนะฮะ จับบีบหัวเข้าไปนี้ เพื่อที่ว่าเราจะสอดรูลูกปืนได้นะฮะ เมื่อสอดรูลูกปืนได้มันก็จะออกลักษณะท่านี้นะฮะ ก็ใช้ครับน็อตตัวหนึ่งฮะ แทงเข้าไปจากด้านบนนะฮะ แล้วก็ตีตอกลงไปฮะ นึกภาพออกไหมฮะ ตีโป๊ะโป๊ะโป๊ะ แล้วลูกปืนมันก็จะหลุดลงมาง่ายๆฮะ ก็ หาการจับนะฮะ นี่ครับ มันก็จะออกมาลักษณะท่านี้นะฮะ ครับที่ลูกปืนที่มันจะได้ออกมาฮะ คือตัวนี้เป็นบ่าฮะมันจะตีตีเกี่ยวลูกปืนลงมานะฮะ ลองลองไปประยุกต์กันดูนะฮะ ส่วนอีกด้านหนึ่งถ้าถ้าด้านนี้มันออกแล้วครับมันก็ก็จะง่ายแล้วฮะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหัวหรือว่าด้านล่างนะฮะก็ได้หมด แล้วก็จะใช้ตัวนี้นะฮะ น็อตอีกตัวหนึ่งฮะเราก็ใส่ตัวตัวเมียที่ว่ามีแหวนนะฮะ เพื่ออะไรครับผมจะตีตอกด้านนี้ก็คือลงไป เพื่อให้ลูกปืนอีกฝั่งก็คือมันออกง่ายๆนะฮะหรือว่าเราจะใช้วิธีเดิมก็ได้นะฮะในลักษณะเดิมเหมือนกันนะฮะแล้วก็แทงเข้าไปฮะ ร้อยเข้าไปลักษณะนี้ ก็ ใช้น็อตฮะตีตอกลงไปเหมือนเดิมนะฮะ แต่ลูกปืนตัวที่สองผมจะใช้ตัวนี้นะฮะก็ทำให้ออกมาได้ลักษณะนี้นะฮะ เป็นน็อตนะฮะ แต่ผมเรียกไม่ถูกนะว่ามันเป็นน็อตอะไรฮะ เอ็ม สอง หรือ เอ็ม สาม ไม่แน่ใจนะฮะ ก็ความยาวก็ในในระดับนี้นะฮะประมาณเกือบเกือบนิ้วก้อยฮะ ส่วนลูกที่สองที่ผมจะตีต่อผมก็คือจะสวนไปอีกทางหนึ่งนะฮะนี่ในลักษณะนี้ท่านี้นะฮะ แล้วแหวนในตัวนี้ครับน็อตที่เราใส่อะมันจะหนุนบ่าพอดีฮะในลักษณะนี้ แล้วก็ใช้วิธีเดิมฮะถ้าลูกปืนมันออกยากฮะตีแรงๆฮะ เดี๋ยวลูกปืนมันก็จะหลุดออกมา อันนี้ครับก็คือมันก็หลุดออกมาเรียบร้อยนะฮะ ลูกปืนกระเด้งหล่นหล่นไปแล้ว นี่ครับ ก็มาแบ่งปันความรู้ให้นะฮะเกี่ยวกับ ลูกปืนมอเตอร์ฮะที่ว่าใครมีปัญหาเรื่องการถอดเกี่ยวลูกปืนหรือว่าอะไรเงี้ยฮะ อุปกรณ์ที่ผมมีผมก็จะมีแค่นี้นะฮะมีน็อต มีตัวที่นิบไอ เขาเรียกว่าอะไรอะกิบกิบตัวใหญ่อะฮะเราก็เอาเฉพาะเหล็กมันมานะฮะ แล้วก็มาดัดให้เป็นลักษณะท่านี้นะฮะ น็อตผมมีผมก็จะมีสองตัวนะฮะน็อตตัวผู้ฮะแล้วก็จะมีแหวน จะใช้คีมครับเป็นตัวตีตอกลงมาหรือว่าจะเป็นค้อนก็ได้นะฮะ นี่ผมก็มาแบ่งปันความรู้ครับ เพื่อจะเป็นข้อมูลหรือว่าเป็นประโยชน์นะฮะ ผมก็เล่น อาร์ ซี อยู่นะฮะ ก็ไปประยุกต์ใช้งานได้นะครับ โอเคครับชอบกดติดตามกดไลค์ด้วยนะฮะ ขอบคุณครับผม